สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SaiPeot Channel นะครับ ซีซั่นนี้นะก็มีอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะดังเป็นพิเศษนะ นั่นก็คือ Hamefura หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ otome game แล้วก็บาบาบาชื่อยาวๆหน่อย คือผมจะบอกว่าเรื่องนี้แม่งดังมากครับ คือแบบคู่ skinship อ่ะ คือแบบติดอันดับแบบเจ็ดในสิบอ่ะ คือแบบโอ้ยโคตรดังครับ เอาจริงๆนะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแม่งดังเพราะโควิดหรือเปล่าอนิเมะเลื่อนเยอะไง แต่ผมก็ต้องพูดตรงนี้เลยนะว่าแม่งสนุกจริงๆ คือของมันดีจริงๆด้วยแหละมันถึงได้ดังขนาดเนี้ยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะก็เป็นอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ต่างโลก จริงๆสามหมวดนี้คือเราเห็นกันแทบจะทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนได้ดูกันแบบว่าจนแบบอ๋อกูเบื่อแล้วอะผมจะบอกว่ามันไม่ซ้ำใครจริงๆนะ คือมันมันเป็นมิติใหม่ของต่างโลกอะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องย่อคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน เรื่องมันก็เริ่มมาจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ อายุประมาณ สิบเจ็ด ปี แล้วก็อยู่ม.ปลาย ก็เป็นสาวที่ค่อนข้างจะเป็นโอตาคุ ชอบเล่นเกมจีบหนุ่มอะไรประมาณนั้น ทุกคนน่าจะรู้จักเกมจีบหนุ่มกันนะ ก็เหมือนเกมจีบสาวอะแหละ แค่เป็นฝั่งที่ผู้หญิงเล่นกัน แล้วทีนี้ตามสูตรครับก็อยู่ดีๆก็ไปเกิดในโลกของเกมที่ตัวเองเคยเล่นมา บางคนเริ่มจะงงอะไร เฮ้ยแล้วมันแตกต่างกับต่างโลกเรื่องอื่นยังไงวะ คือมันแตกต่างตรงที่น้องเขาไปเกิดเป็นตัวร้ายครับ ไปเกิดเป็นตัวร้ายของเกม เนื้อเรื่องในเกมนี้ตัวร้ายตายทุกรูน ตายทุกทางเลือก และด้วยความที่คาตาลีน่ารู้จุดจบของตัวเองแล้วใช่ไหมก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัว ก็พยายามผูกมิตรกับคนนู้นคนนี้อะไรแบบเนี้ย จนแบบว่าเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องจนกลายเป็นแบบว่า จุดศูนย์รวมของเรื่องเนี้ยคือตัวคาตาลีน่าเองอะคือแบบจากนางร้ายกลายเป็นพระเอกเฉยเลยอะไรประมาณนั้น และความสนุกมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอนิเมะแนวต่างโลกใช่ไหมมันจะมีตัวละครพระเอกโง่ๆตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีกลุ่มแก๊งฮาเร็มของเขาที่เป็นสาวๆรายล้อมอยู่ แล้วทุกคนก็ต้องมาจิ้นกันว่า เฮ้ย ไอ้นี่ต้องพระเอกต้องคู่กับคนนี้ พระเอกต้องคู่กับคนนี้แน่เลย พระเอกต้องคู่กับหัวฟ้า พระเอกต้องคู่กับหัวเหลืองอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันจะมีอยู่แค่นี้ เนื้อเรื่องปกติจะมีอยู่แค่นี้ แต่สำหรับเรื่องนี้ครับมันเพิ่มมิติเข้าไปอีก ไอ้มิติที่ผมว่าก็คือมันมีรูนยูริด้วย <laughs> ผูกไปผูกมากลุ่มผู้หญิงที่คาตาลีน่าไปผูกมิตรด้วย กลายเป็นโดนคาตาลีน่าตกทุกคนเลย กลายเป็นผู้ชายก็โดนคาตาลีน่าตก ผู้หญิงก็โดนคาตาลีน่าตก เอาแล้วอย่างนี้ยังไงอะแล้วคนเชียร์จะเชียร์ไง จะเชียร์แบบ normal วะ เชียร์แบบชายหญิงคาตาลีน่าจิ้นกับผู้ชายปกติ หรือจะมาแบบแนวยูริแบบหญิงหญิงอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมจะบอกว่าผมไปทางยูริมากกว่าครับ คือมันมันเป็นเคมีที่ลงตัวมากๆแล้วกับเรื่องเนี้ย แล้วเนื้อเรื่องก็ดีนะ เนื้อเรื่องก็ตลกอ้า ดูแล้วแบบฟินอะ มาพูดถึงตัวละครกันหน่อยดีกว่านะ มาเริ่มที่ตัวละครฝั่งหญิงก็แล้วกัน ก็มีคาตาลีน่าคนแรกเลยก็ อย่างที่ผมเล่าไปตอนต้นครับ ก็เป็นตัวดำเนินเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นพระเอกเลยทีเดียว ต่อไปก็เป็นมาเรีย ผมจะบอกว่ามาเรียเนี่ยจริงๆเป็นนางเอกในเกมครับ เป็นแบบนางเอกจริงๆของเกมนี้เลยอ่ะ แต่โดนคาตาลีน่าตกครับ โดนตกยังไงก็ไปดูเองไม่อยาก spoil แต่เขาบอกว่าฟินมากผมบอกเลย เอาจริงๆนะผมเชียร์คู่นี้มากเลยนะเว้ย
Okay.
คาตาลีน่ากับมาเรียเนี่ยแบบ match มาก ผมบอกเลยว่า มันดีอ่ะ คือมันดีอ่ะสำหรับคนที่ชอบยูริคือมันดีจริงๆนะเว้ย ต่อไปก็เป็นน้องแมรี่ น้องแมรี่เนี่ยก็โดนคาตาลีน่าตกมาตั้งแต่เด็กครับ แต่ผมว่าเขา ออกแนวเหมือนเพื่อนสนิทกันมากกว่านะ คือมันไม่ค่อยมีฉากแบบจิ้นกันเท่าไหร่แบบว่าอารมณ์แบบเหมือนเพื่อนสนิทเลยอ่ะ เหมือนเพื่อนที่เราคุยกันบ่อยๆ เราคุยกันทุกวันอะไรประมาณนี้ แล้วก็คนสุดท้ายก็คือน้องโซเฟีย ผมจะบอกว่าน้องโซเฟียเนี่ย ถ้าใครเป็นแนวยูรินะ ต้องชอบแน่นอนครับ เพราะดูจาก character ของเขานี่แบบใส่ซื่อหัวขาวตาแดงตัวเล็กผิวขาว สุดยอด นี่มัน นี่มันตัวละครโลลิขนาดแท้เลยคือแบบอายุเท่าๆคาตาลีน่าแต่แบบว่าดู character แบบเป็นเด็กน้อยอ่ะคือน่ารักครับเป็นเด็กเงียบๆสงบเสงี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแถมชอบพวกนิยายโรแมนติกด้วยนะน่าจะเป็นแบบสาวช่างฝันอะไรประมาณนี้ป่ะโอเคสำหรับตัวละครหญิงก็หมดแล้วก็ไปที่ตัวละครชายดีกว่าเอาจริงผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงมันหรอกนะแต่กลัวจะโดนด่าว่าเฮ้ยมึงลำเอียงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ มาคนแรกก็คือพ่อเทพบุตรเจอราร์ด ไอ้นี่คือแบบรูปหล่อพ่อรวยพ่อกูใหญ่อะไรประมาณนั้นเลยคือแบบ perfect ทุกอย่างครับทั้งหน้าตาทั้งเงินทองทั้งระดับทางสังคมคือแบบไอ้นี่คือแบบสุดยอดตามสไตล์พ่อหนุ่มรูปหล่อพ่อรวยประมาณนั้นเอาจริงๆไอ้หมอนี่เป็นคู่หมั้นของคาตาลีน่าด้วยนะผมจะบอกให้ต่อไปก็เป็นอาเลนอาเลนเนี่ยเป็นคู่แฝดของไอ้เจอราร์ดนะแต่หน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันอะสีผมก็ไม่เหมือนกันก็เข้าใจได้นะว่าตัวละครมันหน้าตาคล้ายๆกันสีผมมันต้องแตกต่างกันแต่มึงเป็นพี่น้องกันไงคือมึงต่างกันเกินไปเพราะว่าไอ้หมอนี่ออกลุคแบบแนวแบบเป็นคนไม่ยอมคนนะนะเพราะว่าตัวตนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแพ้คู่แฝดของเขาคือด้อยกว่าแทบจะทุกด้านประมาณนั้นสำหรับคนที่ชอบพระรองก็อาจจะชอบไอ้ตัวนี้นะเพราะว่ามันก็ดูน่ารักในแบบของเขาอะนะตอนเด็กๆนี่ชอบท้าคาตาลีน่าปีนต้นไม้ด้วยนะแต่แม่งแพ้ประจำครับต่อไปก็เป็นตัวละครที่ชื่อคริส ไอ้คริสนี่ผมจะบอกว่ามันเป็นน้องบุญธรรมของคาตาลีน่านะ คือในเรื่องเนี่ยคริสออกแนวเหมือนเป็นโล่ให้คาตาลีน่าแบบว่าคาตาลีน่าจะมีพวกเห็บไลเขาจะเรียกตัวละครชายตัวละครอื่นว่าพวกเห็บไลพวกแมลงก็จะคอยแบบปกป้องพูดง่ายๆคือรับบทเป็นก้างขวางคอนั่นเองครับคือมึงจะมายุ่งกับพี่สาวกูไม่ได้กูห่วงอะไรประมาณนั้น <laughs> ก็สำหรับใครที่เชียร์ยูริอยู่ก็น่าจะชอบตัวละครนี้นะเพราะว่าออกแนวเป็นเหมือนโล่เลยแบบคอยปกป้องกลางบาเรียเต็มที่แต่กับผู้หญิงเขาจะไม่ขัดขวางครับจะขัดขวางเฉพาะตัวละครชายเท่านั้น
Okay.
ซึ่งผมชอบตัวละครนี้มากสุดยอดนายทำดีแล้วทำต่อไปตัวละครต่อไปก็ชื่อนิโคล เอาจริงนะตัวละครนี้ผมแทบไม่เข้าใจนิสัยของตัวละครนี้ไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยเข้าถึงตัวละครเนี้ยเพราะว่าตัวละครมันมี character เงียบขรึมครับแต่ที่สนิทกับคาตาลีน่าได้ก็เพราะน้องสาวเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยโซเฟียเขาไปบ้านคาตาลีน่าบ่อยไงคาตาลีน่ากับโซเฟียเขาจะอ่านนิยายพวกโรแมนติกด้วยกันบ่อยๆมันไปกับน้องสาวด้วยมันออกแนวเหมือนซิทคอนน่ะมันก็ไปกับน้องสาวตลอดก็น่าจะชอบคาตาลีน่าตอนนั้นละมั้งเพราะว่าเป็นเพื่อนเล่นให้คาตาลีน่าไงแบบว่าสนิทกับคาตาลีน่าด้วยรูปลักษณ์ภายนอกของโซเฟียเนี่ยในเรื่องนี้ตัวละครอื่นมันมองว่าเป็นคล้ายๆแม่มดประมาณนั้นก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่นกับโซเฟียนะก็เลยอาจจะชอบคาตาลีน่าตอนนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าผมมองตัวละครนี้ไม่ออกจริงต้องขอโทษด้วยน่าจะต้องรอดูตอนต่อๆไป ส่วนตัวละครชายสุดท้ายนี่ผมเรียกได้ว่าผมไม่รู้จักมันเลยสักนิดครับเพราะมันเพิ่งโผล่มาตอนสี่ตอนห้านี่เองไอ้หมอนี่ก็ชื่อราฟาเอลก็เป็นประธานนักเรียนที่ค่อนข้างทำงานเก่งแล้วก็เป็นตัวละครชายที่น่ารักที่สุดแล้วคือเคะที่สุดว่างั้นเถอะและเท่าที่ผมรู้ก็มีแค่นี้ มีแค่นี้เลย ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ character ในเรื่องนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะดีเลยนะออกแนวไปทางดีมากด้วยซ้ำก็เป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมค่อนข้างจะแนะนำนะสำหรับแนวต่างโลกคือมันมันแหวกแนวดีแล้วมันก็ทำออกมาไม่ได้แบบเละเทะ ทำออกมาเป็นตัวของตัวเองด้วยไม่ได้ไปก๊อปกับของคนอื่นอะไรประมาณนั้นถ้าสมมุตินะคุณมาเจอคลิปนี้แบบปีสองปีให้หลังนี้ผมก็ยังแนะนำให้คุณดูอยู่นะเพราะว่ามันดีมันดีมันดีไม่รู้จะหาคำอะไรมาอธิบายแต่คือ บอกได้แค่ว่ามันดีจริงๆแนะนำเลยสุดยอดถ้าถามว่าให้คะแนนเท่าไหร่ถ้าจะให้คะแนนนะผมให้ที่ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยนะเรื่องนี้จุดแข็งของเขาเลยคือหนึ่งเลยมีทั้ง rune แบบ normal แล้วก็ rune แบบยูริอะตรงนี้แหละที่ผมชอบและอย่างที่สองก็คือมันไม่ซ้ำซากครับมันเป็นต่างโลกที่ไม่ซ้ำอ่ะคือแค่นี้ก็โอเคแล้วอะไม่ต้องมาแบบว่าพระเอกแบบกูเก่งเวอร์วังอะไรแบบนี้ไม่ชอบผมไม่ชอบผมเบื่อแล้ว แบบคิริโตะเงี้ยไอ้เหี้ยภาคแรกมึงก็โอเคนะมึงก็แบบกากๆแล้วค่อยไปเก่งใช่ไหมแต่พอมาภาคหลังไอ้เหี้ยมึงโกงชิบหายแต่ภาคล่าสุดมันเป็นผักโอเคเข้าใจได้ <laughs> โอเคก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เอาไว้รอดูดีกว่านะผมจะบอกว่า มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบ โคตรดีครับ comedy เหมือนเดิมแต่มันดีมากผมบอกเลยถ้าเน้นความฮาเน้นความกาวผมบอกว่าเรื่องนี้ number one จริงๆโอเคเอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย